สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มาเอ็ดแกงเห็ดเด้อ เห็ดแช่แข็งจาก Tesco น่ะล่ะ เรามาแกงจ้ะ มื้อนี้แกงหมดห่อเลย หม้อใหญ่ แล้วกะเฮากะละเซอหน่อไม้จ้ะ เป็นหน่อไม้กระป๋อง ซื้อมาแต่เหิงแล้ว แล้วก็มีใบอันน้ำเบอยานางเด้อ กระป๋องคือเดียว แล้วก็ได้บวบฝรั่งกับเซอโฮซิเคอร์ บวบฝรั่งนี่ทางนี้ฮ้องว่าคอเจ็ด หรือว่าซูกินี่เนาะ ทางอเมริกาฮ้องว่าซูกินี่ แล้วก็ได้แจ่ว แจ่วกะแช่แข็ง แล้วก็ข้าวเบอ ข้าวเบอเด้อจ้า แล้วกะสเปเชียลของมื้อนี้ก็คือว่าหอย หอยขมตากแห้งมา เอามาแช่น้ำ แช่ไว้คืนนึงนี่ อวบๆ เลย นี่ๆๆ ซื้อมาแบบนี้นะ ตากแห้งมา เอามาแช่น้ำไว้คืนนึง เด้งดึ๋ง เด้งดึ๋งเลยนะ อื้อหือ แล้วเราก็ทำการแกง น้ำฮ้อนแล้วก็เทาะ เทเห็ดลงไป หน่อไม้เนาะบัดนี้ หน่อไม้นี่ก็เปิดกระป๋องมาก็เป็นแบบนี้จ้ะ ข้อยละเอ็ดเป็นต่อนใหญ่ๆ เด้อ คันเผออยากกินแบบเส้นก็ใช้ส้อมขูดเอา อ้าว ใส่หน่อไม้ลงไป แล้วก็ใส่อันหอยลงไป หอยนี่ล้างดีๆ เด้อ ขยำขยำเด้อ คั้นๆๆๆ ล้าง ล้างหลายๆ น้ำเด้อ มันอันเป็นขี้ดิน เซอโฮสิงเคอร์ จริงๆ ต้องเซอโฮสิงเคอร์แต่แรกนะ ลืม ใส่โฮสิงเคอร์ลงไป กดๆ เราลงไปแน่ แล้วกะข้าวเบอกับแจ่วที่ตำไว้แล้ว นี่จ้ะ ตำไว้แล้ว ข้าวเบอกับแจ่ว เฮากะเทาะน้ำเบอยานางลงไป <laughs> เทาะลงไปแล้วกะคนๆ จักหน่อยเด้อบัดนั้น นี่น้ำเบอยานางมันแค่อัน 30% นะ มันละมีเข้มข้นคือเฮายี้เองนะ แต่มันก็สะดวกไง เซอผงชูรส แล้วก็เซอน้ำปลาจ้ะ แล้วไม่ใช่น้ำปลา ปลาแดะ ใส่ยี่ห้อนี้เด้อ สาวตำเด้อ คุณนายตำสารคามเด้อจ้ะ ใส่ลงไป แล้วก็เซอน้ำปลา น้ำปลาตราปลาหมึก อยู่หม่องนี้ก็ได้ขายนะ แล้วก็เซอรสดีเด้อ สกี้นี่นะ แล้วก็ใส่บวบลงไป แล้วก็ฮ้อนให้มันฟด ให้มันอันผักอันแข็งมากแข็งน้อยตามชอบเจอนะ เสร็จเรียบร้อย โอ้ย ฟดคักกะเทาพี่น้องเอ้ย เด้อ ตักซิมแล้วสกี้นี่นะ ซิมแล้วแหละ ได้เลยนะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะ สุดยอดไปเลยนี่ เฮามาซิมมันนี่ ซิม ซิม ซิมหอย ซิมหอย หาหอยก่อน นี่ กินหอย กินหอย เทื่อแรกเลยนะ ไม่เคยสั่ง อันไม่ใช่แกงนะ ซื้อมาแต่เหิง หอยนี่ก็ได้ว่าละเอ็ดกิน ไม่ได้กินจักเทื่อ นี่ มันก็ได้รสชาติอยู่นะ มันไม่ได้ว่าเหนียว แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่านุ่มคือหอยสด แต่ว่ามัน ข้อยว่ามันใช้ได้นะ หรือว่าเอาเราไปต้มเอ็ดอันตำป่า กินกับหั้นกับนี่ อันนี้ก็แซ่บจ้ะ ได้รสชาติแบบว่าไปนา ไปนา ลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า